อ่าไปพี่เบิร์ดครับ วันนี้มาร่วมถ่ายทอดเพลงสรรเสริญพระบารมี
ครับ ครับ วันนี้เป็นวันที่พวกเรา กลุ่มเล็ก ๆ นะครับ รวมใจกัน ศิลปินแกรมมี่แล้วก็น้องๆ เอ็กแซกทุกคนนะครับดารานักแสดง แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ คนนะครับที่ที่ที่มาตามคำเชิญของเรานะครับบอกบอกนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ก็มากันหลากหลายอาชีพด้วยกันมา ส่วนพวกเราหน้าที่ของพวกเราก็จะมีมีมาร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านนะครับ แล้วก็มีเพลง เกี่ยวกับเรื่องราวของพระองค์ท่านด้วยนะครับ มากันมากันด้วยใจมามากันยังไม่รู้ทำอะไรก็มาแล้วครับ ครับกล้องโทรศัพท์ก็มานะครับ ก็จะเห็นรอยหน้าเราเป็นยุงนะครับ จุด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 นี่แหละครับ
ตูบ้างนะ
ครับ
มีร่วมมีโอกาสได้มาร่วมถ่ายทอดเพลงร่วมกับน้องๆ
วันค่ะ บทเพลงพระราชนิพนธ์นะคะแล้วก็เพลงที่พี่เบิร์ดร้องไว้นะคะที่เราจำกันได้นะคะได้ยินกันทุกวันของขวัญจากบ้านบุญด้วยกัน ก็อีกหลายศิลปินนะคะที่ได้มามีโอกาสได้มา ร่วมร้องเพลงพระราชนิพนธ์ของพระองค์ท่านนะคะในวันนี้
ครับ
จริงๆแล้วการร้องเพลงในวันนี้มันยากกว่าการร้องเพลงก่อนหน้านี้ยังไงบ้างคะ
วันนี้เนี่ยเราได้ทำการ คือหนึ่งอย่างที่เราไม่เคยร้องคือเราเราไม่เคยยืนร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีใน ในบรรยากาศเช่นนี้นะครับและสิ่งที่เราคิดเป็นเรื่องเดียวกัน สิ่งที่มองเห็นมองเห็นในในมโนของเราเนี่ยเหมือนเดียวกันเพราะฉะนั้น วันนี้มันเป็นวัน เป็นวันที่ คือคุณพ่อคุณแม่พี่เบิร์ดก็เสียแล้ว แต่ครั้งเนี้ย มันไม่เหมือนนะครับมันไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือนมัน double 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 เข้าไป พอเราได้ร้องแล้วเราได้มีสมาธิเราได้จ้องพระพักตร์ท่าน มันก็ มันมันครับอย่างนี้แหละครับ ฉะนั้นแต่ถ้าเราเห็นซ้ายขวาแล้วพระองค์ท่านต้องต้องปลื้มพระทัยเพราะว่า พวกเราสามัคคีกันพวกเรามายืนร้องกันพวกเรารู้สึกเหมือนเหมือนกันคือรักพระองค์ท่านแล้วก็รักกันเองด้วยครับ
อย่างงานเพลงพระราชนิพนธ์ที่กำลังจะไปเนี่ยนะครับผมรู้สึกยังไงบ้างที่มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งครับผม
เออบทเพลงที่พี่เบิร์ดร้องหรือหรือหรือน้องหลายๆคนจะร้องก็เป็นบทเพลงที่พวกเราเคยได้ยินมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมครับครั้งนี้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งจึงจะได้ทราบว่าบทเพลงเหล่านี้ที่พระองค์พระราชทานให้กับพวกเรากับประเทศชาติบ้านเมืองเราเป็นเป็นทรัพย์สมบัติของพวกเราเป็น asset ที่สำคัญสำหรับพวกเราที่ต้องเก็บกันเอาไว้เพราะว่าตัวโน้ตแต่ละตัวโน้ตที่ท่านที่ท่านพระราชนิพนธ์นั้นมันช่างไม่เหมือนกับใครในโลกนี้ที่สามารถทำได้นะครับเพราะเพราะเพราะที่สุดเลยครับ
พี่แอมนะครับในฐานะที่เราเป็นนักร้อง
ชื่นชมพระอัจฉริยภาพพระองค์ยังไงบ้าง
อ๋อค่ะคือ
พี่เบิร์ดเชื่อ
พอดีว่าด้วยความที่เป็นเป็นลูกนักดนตรีอยู่แล้วด้วยนะคะ ก็ตั้งแต่เด็กมาก็จะได้ยินได้ยินคุณพ่อ คุณพ่อคุณแม่ เอ่อเหมือนเขาเรียกต่อเพลงนะคะต่อเพลงแกะเพลงคุณพ่อเนี่ยเอ่อ แกะเพลงพระราชนิพนธ์เพื่อที่จะจะเล่นอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแต่คือรุ่นรุ่นอย่างเราก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ทันที่จะเกิดมาก็ต้องบอกว่าเกิดมาก็เห็นในหลวงแล้ว นะคะได้ยินเพลงของท่านแล้วนะคะก็ วันหนึ่งคือเราก็ เราก็คุ้น นะคะแต่วันวันหนึ่ง เราก็โตมากับเพลงของพระองค์ท่านนะคะสมัยก่อนเขาก็ใช้ว่าคำว่าอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์ใช่ไหมคะ
ครับ
เอามาร้องหรือว่าเราก็ได้ยินตามที่ต่างๆเวลามีงานต่างๆก็ได้ยิน มีคนอัญเชิญเพลงพระราชนิพนธ์มามาร้องมาขับร้องกันอยู่เสมออยู่แล้วแต่อย่างที่พี่เบิร์ดบอกก็คือในโอกาสแบบนี้
ครับ
บรรยากาศแบบนี้นะคะ อันนี้เราไม่เคยคาดฝัน เราไม่เคยนึกมาก่อนว่าเราจะต้องมา เอ่อร้องเพลงของพระองค์ท่านในวาระแบบนี้ อันนี้เป็นเรื่องที่ ไม่ไม่เคยคิดแล้วก็ไม่อยากจะคิดด้วยค่ะ
หลายๆเพลงที่เราร้องเนี่ยคือเพลงแผ่นดินของเราหรือเพลงบ้านเราหรือที่รถที่วัดว่าไป บทเพลงที่ พูดให้เห็นถึงความที่คนไทย โชคดีที่สุดในโลกครับมีประเทศชาติบ้านเมืองที่ที่น่าอยู่มากมีทรัพย์สินที่เราใช้ได้ จนชั่วลูกชั่วหลานก็ไม่หมดมีธรรมชาติที่ดีนะครับและที่สำคัญที่สุดคือมีความรักของพระองค์ท่านเราโชคดีที่สุดในโลกแล้วแล้วเราได้มีเพลงที่พระองค์ท่านพ่อเราดีที่สุดเลยอ่ะคือเอาเอารู้เอาชี้พวกเราหมดเลยแต่งเพลงให้เราร้องก็ด้วยนะครับน้ำเราไม่ไม่พอใช้พ่อก็ทำให้ดินบ้านเราปลูกอะไรได้พ่อก็มาทำให้ฝนไม่ตกพ่อก็ทำเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงจะรู้สึก แต่รู้สึกครั้งนี้มากที่สุดเพราะว่า ถึงท่าน
ประโยคนี้ค่ะสุดๆแล้ว แค่นี้คำว่าคิดถึงท่าน
คิดถึงท่านเหลือเกิน
พี่มอสครับ ครับก็ก็รู้สึก ภูมิใจนะครับทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงสรรเสริญนะครับก่อนหน้านั้น แต่วันนี้ก็รู้สึกเหมือนพี่ๆครับที่ที่วันนี้ได้ คือพอร้องเพลงนี้แล้วรู้สึกใจหายครับ
ใจหาย
ครับผม แล้วก็ส่วนเรื่องเพลงพระราชนิพนธ์ใช่ไหมครับ คือ คนรุ่นเรานะครับโชคดีที่ ที่เกิดมาทันเห็นท่านเอ่อเห็นพระพระราชกรณียกิจท่าน เห็นท่านทรงงานเห็นท่าน เอ่อแต่งเพลงได้ฟังเพลงของท่านนะครับก็ ผมก็พยายาม พยายามสืบสืบทอดเอ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปยันรุ่นลูกนะครับซึ่งซึ่งอย่างลูกผมเนี่ย คือถ้าถามจริงๆก็ คือยังไม่รู้จักท่านนะครับคือเห็นก็
เป็นหน้าที่เราแล้วล่ะ
อันนี้ก็คือก็เรียกในหลวงแต่ว่า เอ่อในหลวงทำอะไรยังไงคือ ลูกผมไม่รู้จักนั่นนั่นนั่นเป็นสิ่งที่ผมจะต้อง ถ่ายทอดเปิดเพลงพระราชนิพนธ์ เปิดภาพต่างๆที่ท่านทำแล้วก็สอนว่า
อืมอืม
เอ่ออันนี้เป็นกษัตริย์ของเรานะลูกท่านทำให้ พ่อแม่เอ่อพวกเราทุกคนเนี่ยอยู่ดีกินดีแล้วก็รวมถึงลูกด้วยครับ
ส่วนตัวพี่เบิร์ดเองเนี่ยมีโอกาสร้องเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงมากมายหลายเพลง
ครับ
จนทุกวันนี้สถานีทุกยังเปิดเพลงพี่เบิร์ดกันเกือบความรู้สึกของพี่เบิร์ดเป็นไงครับตอนนั้น
คือ เพลงที่พี่เบิร์ดร้องไม่ใช่เพลงของพี่เบิร์ดนะครับมันคือเพลงของพี่เบิร์ดเป็นตัวแทนของทุกคน ซึ่งหลายๆคนหรือทุกทุกคนที่ไกลๆไม่มีโอกาสได้ถวายความจงรักภักดีก็พี่เบิร์ดนี่แหละครับที่เก็บเอาความความรู้สึกเหล่านี้จากทุกๆหัวเมืองจากทุกๆคนเลยมารวมเอาไว้แล้วก็เปล่งเสียงออกไป การที่เราได้ร้องเพลงมันเหมือนเราได้กราบแทบพระบาทพระองค์ท่าน เป็นตัวแทนของทุกๆคนกราบแทบพระบาทพระองค์ท่านแล้วทูลพระองค์ท่านว่าพวกเรา รู้ว่าพระองค์ท่านรักเราแล้วเราก็รักพระองค์ท่าน มีที่ท่านเองครับแต่ว่าต้องซ้อมเยอะแล้วก็ มันจะมีอยู่มันจะมันจะเป็นเส้นบางๆระหว่างความภาคภูมิใจกับความเศร้านะครับ เราต้องทำความเข้าใจให้ดีเพราะว่า ตาเรามองเห็น ท่านทำงานหนักเหลือเกิน แล้วเราพูดถึงพระองค์ท่านตลอดเวลาแล้วทำไงแต่ใครจะทำให้พระองค์ท่าน ทรงงานเบาและหายเหนื่อยก็พวกเราทุกๆครั้งที่เวลามีเรื่องที่ทำให้พระองค์ท่านไม่สบายพระทัย พี่เบิร์ดพร่ำบอกทุกคนกระซิบน้องทุกคนว่า แผลหรือโรคร้ายต่างๆเนี่ยหมอทำหายได้แต่ว่าสิ่งที่เราไม่รักกันน่ะมันไม่หายมันจะอยู่ในพระทัยของท่านทีนี้ก็จะเป็นพี่เบิร์ดว่าก็จะเป็นทีของพวกเราแล้วนะครับที่เราจะแสดงให้พ่อของเรารู้ว่าคำสอนต่างๆที่บอกมาให้เรารักกันเราจะทำยังไงตอนนี้แหละครับเป็นทีของเราแล้วที่เราจะมีหน้าที่แสดงให้พระองค์ท่านได้ทราบจะได้สบายพระทัยสักทีครับ
ทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยมีพระราชดำรัสเกี่ยวกับการร้องเพลงของพี่เบิร์ดด้วย
ครับทุกครั้งที่ได้เฝ้าใกล้ชิดนะครับก็พี่เบิร์ดก็อยู่แทบพระบาทท่านก็จะรับสั่งถามว่าพี่เบิร์ด คราวนี้ร้องเพลงอะไร แล้วก็พี่เบิร์ด ทำนาอะไร
อืม
พี่เบิร์ดร้องเพลงก็ดีที่หนึ่งให้เป็นนักร้องที่ดีที่หนึ่ง ให้เป็น เกษตรกรก็ดี นะครับ
อืมพี่เบิร์ดก็ได้เอา
พอได้ฟังคำนั้นจากพระองค์ท่านแล้วพี่เบิร์ดคิดยังไง
พี่เบิร์ดอยู่ใกล้พระองค์ท่าน ถวายรับใช้ พระองค์ท่านใกล้ที่สุดแต่กลับไม่เคยคิดและก็ไม่เคยรู้สึกว่าอยู่ใกล้พระมหากษัตริย์เลย เหมือนกับอยู่ใกล้หลวงพ่อ หลวงพ่อหรือหลวงตาที่ใจดีกับเราเหลือเกินสายพระเนตรที่มองมาอย่างเราทรงพระเมตตาพวกเราเหลือเกินทรงรู้ว่าเราอ่ะ ตื่นเต้นใช่ไหมเบิร์ดเนี่ยเอาเอาพระทัยมาใส่เรา ตื่นเต้นใช่ไหมเบิร์ดแล้วเลิกเลิกทรงเรียกชื่อเราอย่างเงี้ยครับ แล้วบอกให้หลับตาสิเบิร์ดจะได้ ไม่ตื่นเต้น
อืม
เรื่องเล็กๆน้อยๆ เหล่านี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามาก
เห็นพี่เบิร์ดน้อมนำเอาเรื่องหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ด้วย
ทุกวันนี้ คำว่าพอเพียงสำหรับพระองค์ท่านที่เคยรับสั่งตลอดเวลาว่าคำว่าพอเพียงที่บอกไปนั้นไม่ใช่ว่าอยากให้ทุกคน ตระหนี่หรือว่าไม่ใช้หรือว่าอะไรนะครับคือคือ ดูกระจกแล้วตัวเองเป็นยังไงก็เป็นแค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ทุกทำทุกอย่างมันสบายใจให้มันเบานะมอสมอสนะใช่ครับ คือตอนนี้พวกเราทุกคนใจของเราทุกคนใจของพวกพี่กับใจนักข่าวน้องๆที่นั่งแถวแถวมันเป็นใจเดียวเดียวกันหมดเลยนะครับถ้าจะคลี่ออกมาแล้วเนี่ยมันคือสีเดียวกันนั้นเลยแล้วก็ถ้าจะถามความรู้สึกพวกเราก็ ท่านอยู่ที่ไหนแล้วก็อยากจะทูลที่ว่าเรารักพระองค์ท่านแต่ว่าเราจะทำยังไงมากกว่าปฏิบัติมากกว่าให้รู้ว่า ต่อไปนี้ เมืองไทยเราจะไม่มีเรื่องที่จะทำให้พระองค์ท่านไม่สบายใจต่อไป ก็โดยพวกเรากันเองพวกเราที่เป็นเด็กพวกเราเป็นสื่อสารมวลชนเราก็ต้อง ให้มันบวกบวกไว้ครับช่วยกันให้ดีที่สุดตอนนี้ ตอนนี้มันเป็น มันเป็นเวลาที่ดีแล้วสำหรับพวกเราที่จะสรุป ว่า เรานะโชคดีที่สุดในประเทศในโลกนี้แล้วที่เรามีประเทศที่อยู่ที่เรามีความเป็นไทยที่เราไม่ได้เสียเอกราชให้ใครแล้วเราก็มีพ่อเป็นพระแผ่นดินเพื่อดูแลเราขนาดนี้ และอยากให้เรารักกัน ท่านทรงงานมาตั้งขนาดนี้ที่ พระชนมายุตั้งเกือบเก้าสิบแล้วยังทรงห่อแผนที่เลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ถ้า หลับตาก็ยังมองเห็นท่านครับเพราะฉะนั้น ทำอะไรก็คิดถึงท่านครับ
โอเค นะ
<laughs>
นี่คุณจะอยู่ต่อ